คุณผู้ชมคะเนื่องในวันแม่แบบนี้เนี่ยพลอยอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูโมเมนต์ที่น่าประทับใจ
ค่ะ
ระหว่างคู่แม่ลูกคู่นี้กันหน่อย
อืม
พี่ไผ่ พงศธรกับคุณแม่ของเขา
อืม ไปทำบุญกันด้วยอะ
พาไปทำบุญพาไปวัดแล้วมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ติดตามกันด้วยไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะพลอยกับพี่ไผ่เนี่ยนะปกติเนี่ยจะเจอกันที่ไหนรู้ไหม
อืม ค่ะ อืม งานบุญใช่ไหม
ที่ไหน
งานบุญงานวัดเท่านั้น
เจอตามวัดเออ
ถูกต้องแล้วค่ะและโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยพี่ไผ่เขาพาแม่มาทำบุญด้วย
โอ้น่ารัก
คุณแม่พี่ไผ่คุณผู้ชมเชื่อไหมอายุ 70แล้วนะแต่ยังแข็งแรงคล่องแคล่วกว่าเราที่เป็นสาวๆอีกอ่ะ
ค่ะ
แม่แข็งแรงมากเลยอะ
โอ้เมื่อ
แข็งแรงมาก
สุดยอดแม่
เดินขึ้นบันไดฉับๆเออ
แล้วเดินขึ้นบันไดเดินเร็วกว่าฉันอีก
เออเก่งอีหลี
ใช่ ใช่ซึ่งในวัดธรรมมงคลแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมขามีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
อย่างเช่น
อืม
พระวิริยะมงคลมหาเจดีย์
อืม
นี่เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือชั้นบนสุดเนี่ยเขาจะบรรจุพระเกศาส่วนของเส้นผมพระพุทธเจ้า
จ้ะ
ค่ะ
พระอุรังคธาตุส่วนของหน้าอกและพระบรมสารีริกธาตุก็คือส่วนของอัฐิ
อืม
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้รับมาจากบังคลาเทศค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
มาถึงจุดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมขาพี่ไผ่คุณแม่แล้วก็พลอยเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้กราบสักการะ
อืม
พร้อมกับนั่งสมาธิเจริญปัญญากันด้วย
โอ้โฮ
คือจะบอกว่าขึ้นไปข้างบนน่ะตอนแรกมันเดินเหนื่อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะ14ชั้น
ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่าพอไปนั่งอยู่บนจุดนั้นแล้วรู้สึกเย็นรู้สึกสงบ
อืม อืม
ค่ะ
ดูคุณแม่พี่ไผ่สิสงบนิ่งมากเลย
อืมใช่ๆๆ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่นี่เนี่ยยังมีพระหยกเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือพระพุทธมงคลธรรมศรีไทย
อืม ค่ะ
ประดิษฐานอยู่ในศาลาหลังคาแบบโดมแก้ว
อืม
นี่ไง
หยกชิ้นใหญ่นี้นะคะสร้างเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาจากประเทศแคนาดาเลยนะ
ค่ะ
สวยงามมากจริงๆค่ะซึ่งพี่ไผ่กับคุณแม่เนี่ยเคยมาที่วัดนี้อยู่บ่อยครั้งและ
อืม
ค่ะ
ในครั้งนี้แม่ลูกเขามีโอกาสได้พูดคุยกันย้อนคุยถึงเรื่องราวในวันวาน
อา
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าเห็นพี่ไผ่เนี่ยนะเรียบร้อยเข้าวัดทำบุญแบบนี้นะ กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยโอ้โหอดีตเคยแสบซนเหมือนกัน
เออ
ซึ่งคุณแม่เขาก็มีวิธีจัดการกับเด็กดื้อด้วยค่ะ
นี่คือหมายความว่าปลอบใจใช่ไหม
พี่ไผ่ดื้อไหมคะตอนเด็ก
ใช่ไหม
เออก็มีบ้างเป็น
แล้วคุณแม่ทำยังไงคะเพี้ยเลยไหม
บางครั้งก็เพลีย
เออ
บางครั้งก็เพลีย
เออ
อันนี้คือหมายความว่าปลอบใจใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อนะพี่ไผ่ดื้อเหรอตอนเด็ก
โดนบ้า อุ๊ยเด็กธรรมดาส่วนมากเด็กบ้านนอกเนี่ยก็จะเป็น
หรอ
อยากเล่นอยากทำอะไรเขาก็แบบ
อืม
คือกับเพื่อนอ่ะ
ค่ะ
ใช่ก็จะมีดื้อมีสนบ้างก็จะโดนเป็นเรื่องธรรมดาก็คือโดนไม้เรียวเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
โดนไม้เรียวเป็นเรื่องปกติ
โดนบ้างไหม
โดนค่ะพลอยโดนไม้แขวนเสื้อ พลอยโดนไม้แขวนเสื้อ เด็กๆยุ
โอ้โ
มีการ
ค 90 ใครๆก็โดนไม้แขวนเสื้อน่ะ
ห เออ ฉันโดน
อ๋อ
ก้านมะยมจ้ารูดปรื๊ดรูดปรื๊ด
ค่ะ โอ
มันเป็นธรรม้ดาแหละเพราะว่าเด็กๆเราอาจจะดื้อคุณแม่
ค่ะ
ใช
ก็ต้องมีวิ
ค่
่
ธีกำราบบ้างนะคะ
ะ เออนะ
แล้วด้วยความที่ว่าพี่ไผ่เนี่ยเขาทำงานอยู่กรุงเทพคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมส่วนคุณแม่ของพี่ไผ่เนี่ยเขาอยู่ศรีสะเกษเนาะ
อืม
ค่ะ
ระยะทางมันก็ห่างกันพอสมควรนะคะ
ค่ะ
การแสดงออกทางความรักหรือการบอกรักเขาก็ไม่ค่อยได้ทำกันสักเท่าไหร่ไง
อืม
ค่ะ
วันนี้วันแม่พลอยก็เลยถือโอกาสเลยพี่ไผ่บอ
อ้าว
นี
กรักคุณแม่ผ่านบันเทิงไทยรัฐให้เราได้ฟังกันสักหน่อยลองไป
่ พวงมาลัยชมพูมาเลย
อืม
ดูช่วงโมเมนต์ที่น่าประทับใจนี้กันค่ะ
จริงๆ ถามว่ารักแม่มากแค่ไหนผมว่าน่าจะที่สุดในโลกแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่อยากจะฝากบอกไปถึงน้องๆพี่ๆที่มีพ่อมีแม่ที่อยู่ครบกันพร้อมอย่างที่ผมบอกแต่ตอนแรกบอกว่า เรา จะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ยังไง นะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ต้องตายกันไปทุกคนแต่วันนี้เราทำให้เขามีความสุขหรือยังวันนี้ นะครับก็ทั้งกายกรรมนะครับวจีกรรมและมโนกรรมกรรมใดที่ลูกได้เคยล่วงเกิน แม่เอาไว้นะครับในที่หูก็ดีบ่หูก็ดีวันนี้ขออโหสิกรรม นะครับอยากจะบอกว่า ฮักแม่ที่สุดในโลกนะครับแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
แม่ก็รักลูกที่สุด
ให้พรลูกหน่อยค่ะ
แม่ก็รักลูกทุกวันทุกวัน
ลูกทุกวันทุกวัน
ขอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะทุกด้าน
คือตอนที่อยู่
โอ
ซึ้ง
ตอนนั้
้
ใจเนาะ
นเนี่ยนะพลอยจะบอกว่าน้ำตาแบบแอบซึมเหมือนกันเพราะว่า
อืมๆ
ค่ะ
ปกติพี่ไผ่บอกเขาไม่ค่อยพูดแบบนี้กับคุณแม่หรอก
เขาเป็นคนนิ่งๆอะนะ
อืม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ